สวัสดีครับมาพบกับ ไอรินไรเดอร์ อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทดลองนี่เลยนะครับ นะ โอเคนะครับผม ก็จะมาทดลองเอ่อ ดูว่าไอ้เจ้า แก๊สกระป๋องเนี่ยนะครับมันจะเชื่อม ท่อได้หรือไม่นะครับผมก็ จะมาลองดูนะครับว่า เอ่อเอาแก๊สกระป๋องมาเชื่อมท่อมันจะเป็นยังไงนะครับ ว่า จะทดลองดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ <laughs> โอเคก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนี่นะครับลวด ลวดอ่า เชื่อมท่อนะครับเป็นลวดแก๊สนะครับเชื่อมแก๊สนะครับแล้วก็ ยาสมานนะครับผม โอเคแล้วนี่ก็ท่อ นะครับอันนี้ผมเอามาทดลองให้ดูนะครับว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับก็คือมันเป็นท่อเก่าของผมนี่แหละ อ่าแล้วมันก็ทะลุนะครับผม เดี๋ยวเราเรามาลอง เชื่อมดู ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเรามาลองเชื่อมอ่าทองเหลืองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเชื่อมได้หรือเปล่านะครับ ดูซิว่าทองเหลืองนี้มันจะเชื่อมติดไหมไป ทดสอบกันเลย สรุปเชื่อมไม่ติดนะครับผมนี่นะครับ เป็นสภาพนี้เลยโอ้ยร้อนนะครับ โอเคนะครับก็สรุปแล้วก็ เชื่อมไม่ติดนะครับหลังจากที่ลองเชื่อมอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย คือน้ำยาสมานนะครับติดนะครับแต่ เส้นลวดที่เราเชื่อมนะครับก็ละลายนะครับ สำหรับเหล็กกับลวดเชื่อมนี่น่าจะไม่ติดนะครับซึ่งเหล็กเนี่ยผมก็ได้ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคือขัดไว้แล้วนะฮะ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ติดนะครับ นี่นะ โอเคเลย ก็บทสรุปว่าเชื่อมไม่ได้นะครับไม่ติดนะครับ น่าจะเหมาะกับงาน แก๊สตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับน่าจะเหมาะกับงานแบบ บางนะครับอย่างเช่นแบบ พวกทองแดงพวกทองเหลืองอะไรเงี้ยนะครับตะกี้ลองเชื่อมทองเหลืองดูแล้วนะครับ เอ่อมันเป็นแบบก๊อกน้ำหนานะ ตัวนี้ที่ผมลองเชื่อมเมื่อกี้ มันก็ไม่ติดนะครับ ซึ่ง ความร้อนของกระป๋องแก๊สกระป๋องน่าจะไม่พอนะครับ น่าจะไม่พอนะสำหรับ ตัวแก๊สกระป๋องตัวนี้นะครับคือ น่าจะไม่พอนะครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจด้วยนะครับว่ารูมันใหญ่หรือเปล่า นะครับ แต่ก็ผมซื้อมาทั้งชุดเนี่ยมันจะมาชุดเดียวกันนะ มันจะมาชุดเดียวกัน ก็พร้อมกับตัว ลวดตัวนี้แล้วก็น้ำยาผสานตัวนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ ก็มันจะมันจะมาด้วยกันนะทั้งชุดเลย ร้อยกว่าบาท นะครับ ร้อยกว่าบาท นะครับ มันก็สรุปเชื่อมไม่ได้นะครับ สำหรับงานเชื่อมเหล็กเชื่อมท่อเชื่อมอะไรก็ ไม่ผ่านนะครับผม ซึ่งนี่นะครับเป็น เม็ดเหล็ก เหล็กที่เรา ละลายนะครับก็คือมันก็ละลายนะฮะแต่คือมันไม่ติดนะครับ อันนี้ มาทดสอบให้ดูนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ หรือใครที่เป็นช่างเชื่อมนะครับ พอจะรู้สาเหตุหรือวิธีก็แนะนำมาได้ที่ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ทดลองให้น้องๆดูนะครับว่า มันเชื่อมได้หรือไม่ได้นะครับโอเคสรุปว่าเชื่อมไม่ได้นะจ๊ะ เนาะก็นั่ง ปล้ำมาสักพักหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะสรุปเชื่อมไม่ได้น่าจะเหมาะกับงานเชื่อมแบบ แผ่นทองแดงหรือ ท่อทองแดงอะไรบางๆประมาณนี้นะครับที่แบบว่าใหม่ๆเนาะตัดเอามาตัดครึ่งแล้วก็มาเชื่อมกันนะครับ ก็น่าจะเชื่อมได้อยู่นะครับสำหรับงานเชื่อมทองลงทองแดงอะไรประมาณนี้นะครับงานบางเนาะ โอเค ก็ คลิปนี้ก็ มาทดสอบให้ดูนะครับว่าแก๊สกระป๋องเชื่อมได้ไหมสรุปไม่ได้นะครับถ้าจะซื้อมาก็คิดนิดหนึ่งนะครับไปร้านเชื่อมเองเชื่อมเลยดีกว่านะครับผมซื้อมาชุดนี้ ร้อยกว่าบาทนะครับชุดนี้ก็ ร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะครับชุดนี้ผมซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ มีไอ้พวกนี้มาด้วย ร้อยแปดร้อยแปดสิบบาท แก๊สกระป๋องรู้สึกจะ ร้อย ไม่แน่ใจนะแล้วแต่ยี่ห้อนะครับผมว่า มันเป็นยี่ห้อไหนนะครับอันนี้ชุดแก๊สปิกนิกนะฮะแก๊สกระป๋องปิกนิกนะครับ โอเคก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ โอเคสรุปเชื่อไม่ได้นะจ๊ะน้องๆหนูๆทุกคน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับโอเค แล้วก็อย่าลืมฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าจะเป็นอะไรนั้น รอติดตามนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้ะสวัสดีจ้า จุ๊บๆ บ๊ายบาย